คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ปิดทีวีกินนมนอนได้ละไอ้สัตว์
อ้าวครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะอยู่กันเช่นเดิมนะครับกับเฮียหมีฟรีสปินนะ กับเกม Fortune Tiger นะครับผมนะวันนี้เราก็กลับมาซ้ำกันตอนเที่ยงบ่ายๆนะเพื่อนๆนะหลังจากที่ผมไปซัดตอนเย็นมาแล้วเกลือนะเกลือหนักเลยย้อนไปดูคลิปได้นะเพื่อนว่าเกลือหนักมากนะไปเล่นตอนเย็นมา2วันนะ รู้สึกว่าแย่นะกลับมาเล่นตอนกลางวันดีกว่า รู้สึกว่ากลางวันมันแจกกว่านะเพื่อนนะ กลับมากันเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะกับพี่เสืออ้วนฟันเหลืองของเรานะ กดเข้าไปเลยนะมีทุน 30,000 นะวันนี้นะ ต่อจากเมื่อวานไปเลยนะ จริงเมื่อวานก็เคลียร์ยอดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เป็นยอด 30,000 เหมือนเดิมนะฮุกเยอะหมดเยอะนะเพื่อนนะ แป๊บนึงนะผมขอดูก่อนนะว่าวันนี้ผมจะเล่นเบ็ดเท่าไหร่ดี30ดีไหม30เทอร์โบไหมล่ะ ฮะ30แบบเทอร์โบไหมมันจะซิ่งไปไหมเพื่อน มันจะน้อยไปปะวะเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มนะเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มนะวันนี้เราก็ซัดเสือกันเหมือนเดิมนะเพื่อนนะกดไลค์กดแชร์ก่อนที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้นะแล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนนะฝากไว้อีกเรื่องนะครับผมนะผมทำไลน์กลุ่มขึ้นมาแล้วนะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมนะตามเข้ามาได้นะเป็นกลุ่ม bonus time นะช่วงเวลาการแตกอะไรอย่างเงี้ย ประกอบกับการตัดสินใจการเล่นของเพื่อนๆได้นะครับผมนะ แล้วก็ไปเริ่มกันเลย30 บาท 80 ที จัดกันแล้วนะวันนี้มาซ้ำตอนบ่ายแล้วเพื่อนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 54นะเพื่อนนะกำลังจะบ่ายโมงนะก็มาซัดกันไปนะ ซัดก่อนบ่ายนะก่อนบ่ายคลายเครียดจะจริงหรือเปล่าฮัลโหล ใครไม่เครียดผมเครียดนะ ช่วงนี้แม่งเกลือจัดนะ แต่ดีนะเมื่อวานมีส้มมาช่วยชีวิตไว้นะได้แบบพอหอมปากหอมคอนะไม่เจ็บเยอะนะ เล่นซะแบบผมเสียทรงเลยนะเมื่อวานอ่ะหน้ามงหน้ามานี่กระเด็นหมดอ่ะ อ๋อเหรอ ดูว่าวันนี้พี่เขาจะใจดีเปล่า เฮ้ย ทองคำมาเลยนะเพื่อนมาไวมากนะวันนี้นะ ทองคำเขามาไวว่ะ เว้ย เฮ้ยมาเลยหรือเปล่าล่ะ นึกว่าจะแจกเลยนะ นึกว่าตอนเที่ยงแล้วจะแจกเลยทองคำมารัวๆว่ะเพื่อน อุ้ย ทองคำมารัวๆว่ะเพื่อนนะ อะไรครับเนี่ยต้องเพิ่มเบ็ดเลยหรือเปล่าฮัลโหล ทองคำมารัวขนาดนี้ต้องเพิ่มเลยหรือเปล่าล่ะ บวกไปแล้วนะเพื่อนนะ100 บาทอะไรไม่นับ เราไปนับทีเดียวท้ายคลิปนะ มันเป็นลางไม่ดีอะนับก่อนอะนับก่อนแล้วโดน อย่าไปนับก่อนมาได้ อย่าไปดูมัน นะ ดูยอดก่อนวู้630ไปเลยนะเพื่อนนะ จัดไปจัดไปว่ะ bet 30เท่านั้นนะ bet 30ก็เสี่ยวแล้วนะเพื่อนนะวันนี้นะ วันนี้เสี่ยวว่ะวันนี้เสือเสี่ยวนะ พี่เสือเสี่ยวอ่ะวันนี้ซิ่งเหรอ มึงซิ่งเหรอ เดี๋ยวเจอกูกลัวอย่างฟิ่งเลย ไม่ติ๋มนะครับมาเหรอไม่ติ๋มนะครับ ไอ้ติ๋มอ่ะใครว่าผมติ๋มอ่ะเดี๋ยวผมเบ็ดร้อยเลยนะไม่ติ๋มนะครับไอ้เสือ เดี๋ยวเราขึ้นไป100เลยเพื่อนนะ ดูว่าเสือกับผมใครจะซิ่งกว่ากันวันนี้กูซิ่งกว่ามึงอยู่แล้วเพื่อน เนี่ย โคตรจะซิ่งอ่ะเพื่อนไปเลย100 บาท80ทีนะไปกันเลย ก็มาถึงก็จัดคูณ5ไปเลยนะเมื่อกี้นะ หลอมๆนะเพื่อนหลอมๆไป ว้าย วันนี้ส่งมานะเพื่อนนะแต่ขอโบนัสสักทีนะ ขอโบนัสสักทีแบบเต็มตอหน่อยเถอะวะ แล้วจะชิ่งเลยสัญญาว่าโบนัสแตกแล้วผมชิ่งแน่นอนนะวันนี้ ผมไม่อยู่รอดูความชิบหายของตัวเองเหมือนคลิปก่อนๆแล้วนะเพื่อนนะ ไอ้บ้าเอ้ยได้ถอนไม่ยอมถอนแล้วเป็นไง ซองแดงมาเต็มตอเลยหรือเปล่า เต็มตอเลยหรือเปล่า พุทโธพุทโธ คาถาเซียนเทพพุทโธพุทธังพุทธังพุทโอเค แดมโบร 8,000นะเพื่อนนะ หนีเลยดีเปล่า8,000ดูมันไหลดูมันไหลดิวู้ดูมันไหลดิเพื่อน ไหลไปไหลไปอย่าหยุด ไหลไปอย่าหยุด ชิ่งดิครับ บอกเลยนะว่าชิ่งได้เดี๋ยว เลิกก่อนเลิกก่อนหยุด หยุดเดี๋ยวนี้ แน่ใครไหวไปก่อนเลยนะ กลับมาที่30 บาทเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ เราบวกแล้วนะ เราเก็บเล็กเก็บน้อยดีกว่านะเพื่อนนะ บวกมา 7,000แล้วนะ ก็จัดไปต่อดิวะ เบ็ดสัก30 บาทก่อนนะเบาๆนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราค่อยซัดกันต่อนะ ลงมาสักรอมันไม่ได้สักถึง 35,000เดี๋ยวผมซัดต่อแน่นอนนะเพื่อนนะบอกเลย กลับมาซ้ำเวลาเดิมนะ โอ้โห กลับมาซ้ำเวลาเดิมมันเยี่ยมเลยนะเพื่อนนะช่วงบ่ายนะ 1,200ไปดี ก่อนบ่ายคลายเครียดไปดิเพื่อนนะโอ้โหทองคำเต็มต่อนะ จะบอกเลยว่าก่อนบ่ายคลายเครียดอะวันนี้ มีเงินไปกินข้าวเที่ยงแล้วอะ จัดไปช่ำๆมีเงินไปกินข้าวเที่ยงเลยนะเพื่อนๆนะ โอ้ย เพื่อนทักมาชวนไปเที่ยวพอดีนะไปดิวะเอ้ยเพื่อนไปไหนไปกันดีวะเพื่อนวันนี้ 37,000ไปแล้วนะมาอีกหรือเปล่า ขออีก50 ทีนะเพื่อนนะ50 ที50 ที รอมาเหลือ40ก่อนนะ50 ทีที่100 บาทกลับไปซ้ำก่อน เราหลอกเขาพอแล้วอู้50 ทีที่100 บาทไป ลุ้นกันไปนะเพื่อนนะของแถมไป จริงๆถอนไปเลยนะ 7,000เนี่ยมึงควรถอนไอหมีมึงควรถอนแล้วเพื่อนมึงควรถอนมึงวู่วามอะไรอยู่ มึงมาทำอะไรอยู่เพื่อนมึงควรถอนแล้ว โลภไง มันไม่ถึงหมื่นไงเพื่อนนะขออีก 3,000ให้มันถึงหมื่นไปนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยลงมา 6,000แล้วนะ ให้มันถึงหมื่นไปนะ ถอนแบบ เลขกลมๆไปดี ใช่ป่ะ ถอนแบบกลมๆไปดีให้มันหมื่นไปเลยเพื่อน ให้มันหมื่นไปเลยนะ จะกลับมาซ้ำก่อนบ่ายวะเพื่อนนะ ก่อนบ่ายแม่งทีเด็ดจริงๆว่ะช่วงเวลาเนี้ยบอกเลยนะทีเด็ดก่อนบ่ายนะเพื่อนยังไงอะ เสือโกดก็เข้าได้นะเพื่อนนะเอาไป 2,000 นะ เสือโกดก็เข้าได้นะ หยุดก่อนนะเพื่อนนะบวกไปประมาณ10,000นะเพื่อนนะ เราก็ถอนได้เลยนะเพื่อนนะเนี่ย ทีเด็ดไหมล่ะเบ็ดร้อยอะแตกหมื่นนะเพื่อน เบ็ดร้อยแตกหมื่นช่วงเวลาก่อนบ่ายคลายเครียดอ่ะมันเป็นสูตรใหม่เทคนิคแบบ ช่วงเวลานะเพื่อนนะก็มีแจกไว้ในกลุ่มนะครับเพื่อนนะใครสนใจแบบจะดูแบบช่วงเวลา bonus time lucky time อะไรแบบนี้ที่มันแตกหนักๆแบบนี้นะเพื่อนๆนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะผมทิ้งลิงก์กลุ่มมาให้แล้วนะครับผมนะ กดเข้ากลุ่มกันมาได้นะครับผมนะก็ แล้วก็มีกลุ่มพูดคุยนะฝากกลุ่มพูดคุยไปด้วยนะกลุ่มพูดคุยแบบผมดูแลเองนะเพื่อนนะในกลุ่มมีผมดูแลเองแหละไม่ค่อยมีใครอยู่หรอกนะผมก็อยากมีเพื่อนคุยนะ ใครแตกเกมไหนก็แคปมาโชว์กันได้นะเผื่อตามไปเล่นกันได้นะเพื่อนนะเผื่อผมจะตามไปเล่นนะเผื่อเล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้นะช่วงเวลาแตกอะไรอย่างงี้นะก็ฝากกันไปด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากเล่นนะครับผมนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง คอมเมนต์นะปักหมุดไว้ให้เลยนะลิงก์กลุ่มกับลิงก์ที่ผมเล่นนะเว็บที่ผมเล่นนะอยู่ใกล้กันเลยนะเพื่อนนะก็แล้วแต่ วิจารณญาณของเพื่อนๆจะเข้าไปเล่นหรือว่าจะดูเฉยๆก็ได้ครับผมแล้วแต่นะครับผมนะทำคลิปเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะ ก็ฝากกันไปด้วยนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆด้วยนะเป็นกำลังใจให้เฮียหมีฟรีสปินด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมไปตบกับไอเสืออ้วนด้วยนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบวกมา 9,000 กว่าเกือบหมื่นนะเพื่อนนะควรพอได้แล้วนะเดี๋ยวจะเจ็บปวดแบบบานปลายนะเพื่อนนะต้องขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะจ๊ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า